เป็นหลานนะพี่
อันนี้ก็ไป ทำฟาร์มอยู่เขาไม่แก้ว
ความ
ทำฟาร์มไก่อยู่ฟาร์มไก่ เขาไม่แก้วให้ร้านเฝ้าบ้าน
เขาอยู่ หลานไอ้ลูกนางไรเนี่ยนะ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุคนไหน
เนี่ยคนที่เฝ้าบ้าน
อ๋อก็
20 20เท่าไหร่
ประมาณนี้ละ
แล้วไปไหนอ่ะ
27 หรือเปล่า
อยู่ไหม
27 28นี่นะ
แล้วไปไหนอะครับ
ก็ไม่รู้ไปไหนเลย
เห็นไหม อ๋อไม่ใช่
ก่อนมันก็นั่งอยู่นี่
ผมก็ถามชาวบ้านดูแล้วยังไม่มีใครเห็น
ขออนุญาตสอบถามครับเหตุการณ์เป็นยังไงครับที่เข้ามาเห็น
พอดีเพื่อนโทรมาหาบอกว่าพี่ชายเผาบ้าน ผมก็ได้ โทรหาตำรวจ แล้วทีนี้ก็แจ้งลงในไลน์กลุ่มกู้ภัย ผมจึงเลยมาตรวจสอบก่อน
ก็คือคนเผานี่คือเป็นน้องใช่ไหมครับเป็นน้องของ
คนเผานี่คือพี่ชาย
พี่ชาย
ของเพื่อนที่โทรมาหาผม ซึ่งเป็นลูกเจ้าของบ้านนะ
โทรมาบอกว่าไฟไหม้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยโทรแจ้งทางตำรวจแล้วก็กู้ภัยมาช่วย
ใช่ครับผม ผมเลยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
มาถึงก็ไหม้หมดแล้ว
ครับผมไหม้หมดแล้ว บ้านสองชั้นเหลือชั้นเดียว